ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ประกาศด่วนนะครับสำหรับเพจแอดมินต้น TP7 นะครับโดนบล็อกแชท7วันนะครับไม่สามารถที่จะตอบลูกค้าทางเพจได้นะครับกรุณาทักไปทางเฟซส่วนตัวของแอดมินต้นโดยตรงนะครับก็ตามรูปเลยนะครับสำหรับเฟซส่วนตัวของแอดมินต้นนะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป คือคุณผู้ชมครับ คือผมเจอกิลเดอร์ที่โหดที่สุดในประเทศไทยครับ แบบ win rate โคตรสูงอะ 90% นะครับโอ้โหเฮ้ยหยอกหยอกหยอก แต่ว่าโหดจริงคนเนี้ยติดแข็งแกร่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะเก่งจริงหรือเปล่านะครับผม Let's go สิครับ Let's go ผมก็แพนด้าเก่งที่สุดนะ <laughs> ขี้โม้อีกแล้วกู ก็สำหรับคลิปนี้บอกไว้เลยนะครับว่า ไม่มีการตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า ผมขี้เกียจ ก็คือไม่ใช่หรอกครับก็คือตอนนี้มันจะ5 โมงละแล้วคลิปนี้เนี่ยผมจะต้องลงวันนี้นะครับลงประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งนี่แหละนะครับผมต้องรีบอัดวันนี้แล้วก็ อัดตอนนี้แล้วก็ตัดตอนนี้เนี่ยอัดเสร็จปุ๊บตัดปั๊บนะครับต้องเข้าใจผมหน่อยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกิลเดอร์ระดับประเทศระดับจักรวาลนะครับแล้วก็เจอกับแพนด้าระดับ2จักรวาลนะครับผมนะ ขี้โม้ยังวะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาฟาร์มปกติกันก่อนแต่ละกัน แล้วก็คนที่เฮ้ยยังแมนนี่ ของจริง ก็สำหรับคนที่ จะให้ผมไป ดักพี่แป้งอีกคลิปนึงแล้วก็ไปเปย์พี่แป้งอีกคลิปนึงเนี่ยนะครับบอกเลยว่า รอรับประทานได้เลย รอชมรอชม ตีเสียนั่นแหละรอชมได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดไลค์อีกคลิปนึงเนี่ยคือ มันจะปาไป 2,500 ไลค์แล้วครับผมโอ้โหเกินคาดนี่นะคาดแค่นี้ แล้วบวกกันโหดมากนะครับปกติเนี่ยก็คือผมจะต้องฟาร์มจากฟ้านะคือผมเล่นตัวไหนก็แล้วแต่เอาผมจะฟาร์มจากฟ้าลงไปล่างก็คือจะไปเอามังกรเล็กนะ ก็คือเน้นรวยไว้ก่อนในช่วงต้นเกมครับ จะไปมังกรเล็กแท็กการแล้วก็ขึ้นมาเลน carry นะแต่ว่าคลิปนี้พิเศษหน่อยก็คือ ไว้ใจกิลเดอร์ครับ ไว้ใจกิลเดอร์จะจัดเลยนะลองใจกิลเดอร์เกี่ยวปะวะเนี่ย เอาละเอาละเอาละ มาครับบวกได้เลยนะเนี่ย ป้ามป้าบป้าบป้าบนั่นแหละ เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งกิลเดอร์จัดไปลุย ตีให้ยกทีหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันแน่ อย่างเอาอย่างเอา เสียงไม่เข้าปะวะเนี่ย กิลเดอร์เขาพาเดินว่ะกิลเดอร์จะเป็นกิลเดอร์เลนกลางนะครับไม่ใช่ โลมมิ่งนะครับ แต่ว่าผมว่ากิลเดอร์เนี่ยมันสามารถที่จะเอาขึ้นแรงเอาขึ้นโล่ทองได้ง่ายนะ เพราะว่าคือสมมติว่าเราจะไปเล่น mid lane แล้วถ้า mid lane เราโดนแย่งเนี่ยเราสามารถเอากิลเดอร์ไปโรมมิ่งได้นะครับ อันนี้บางคนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นได้นะแบบนั้นนะอย่างกิลเดอร์ jungle แบบเนี้ยนะครับแบบนั้นก็ต้องมี skill play ค่อนข้างสูงแล้วก็อันเกมค่อนข้างขาดนะครับ เพราะมันเป็นตัวฮีโร่ที่เกิดยากมาก <laughs> นะ สวย ขอมังกรเล็กก่อนละกันมานี่อุ๊ยชิบหายละ โอเมนถอยก่อน โอเมนเฮ้ยเลือดมันร้อนปะเนี่ย โอ้เข้ามาสองก็ลุยอ่ะคือฮีโร่เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับเป็นเรียวมาแล้วก็ ริโบนะครับโอ้รวมถึง mage กำลังจะลงไปแล้วเนี่ย ถ้า mage ลงไปนี่คือผมตายด้วยแน่นอน จะมาเคลียร์เฉยๆ หุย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  เบาได้เบานะ เบาได้เบานะ เอาอะครับเลนบนถือว่าโอเคนะเพราะว่าคือป่าอยู่เลนล่างไงครับเนี่ยเรียวม้ามันอยู่เลนล่างครับแล้วบนเราขึ้นไปกันหมดเลย คือเรียวม้าเป็นตัวที่ระยะโจมตีค่อนข้างไกลนะครับ เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> จูเดอร์ไหมนะสวย ไม่รอด วิล็อกสวยอยู่นะแต่ผมก็ไม่กล้าเข้าอะ คือผมก็โลไง <laughs> เดี๋ยวแก้แค้นให้กิลเดอร์ไม่ต้องกลัวลูกพ่อ แล้วก็สำหรับคนที่ อยากให้สอนเล่นเป็นฮายาเตะป่านะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นอีกทีนะเพราะว่าผมจะสอนเป็นฮายาเตะ สายขวานครับ <laughs> ตามที่ผมบอกได้แล้วเนี่ย ช่างกล้ามึงอาจเยี่ยงนัก เจ้ารู้จักแพนด้าน้อยเกิน ไอ้แบทแมน แม่ ไม่ได้เลยนะไอ้นี่นี่ <laughs> มันหักหน้าดีจริงๆเลยตัวนี้ <laughs> เดี๋ยว ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่มีเอฟเฟกต์ประการใดทั้งสิ้นนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะตัดต่อให้เนียนกริบแล้วก็ทำคลิปให้สนุกขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาตัวเองในการตัดต่อนะครับเพราะว่าตัวเองก็อัดเองตัดต่อเองนะครับไม่ได้เรียนมาด้วยก็ โง่ๆนิดนึงนะครับ <laughs> ตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ฟาร์ม jungle ไม่ใช่เก็บ object ป่าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ stack ป่าเนี่ยแพนด้าจะเก่งก็ต่อเมื่อตอนเลเวล8นะครับตอนนี้คือเราเลเวล9แล้วก็ stack ป่าจริงๆอ่ะมันควรเป็น stack ที่20แล้วนะครับ stack โซลิเวอร์ตอนนี้คือเรายังอยู่16อยู่นะ ถ้าเป็น20เมื่อไหร่ก็คือสบายแล้วครับเล่นสบายมาก คือ ulti ทีตามไปด้วย combo skill ต่างๆก็คือขี้แตกทะลักปูดนะครับ เอาตีป้อมตีเพื่อน ไอ้ แบทแมน
Just
แล้วก็การ combo ของแพนด้าหลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าจะมี combo อีก combo หนึ่งที่มันเอาไว้สำหรับเข้าแล้วก็ออกนะครับก็คือการจ่าย skill 1ไป1รอบก่อนเพราะว่า skill 1มันจะใช้ได้2ครั้งใช่ไหมล่ะจ่าย skill 1ไป1ครั้งแล้วก็เก็บไว้ cooldown ไปก่อนนะครับให้มันปล่อยเป็นรี cooldown เป็นวงกลมเนี่ยแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วค่อยใช้นะก็คือปล่อยไปปุ๊บแล้วก็ตามไปด้วย skill ultimate นะครับไปแล้วก็ skill 2นะครับหรือว่าเรา skill 1ไป1ครั้ง ultimate แล้วก็ skill 2แล้วก็ skill 1ออกมาจะเป็น combo ที่เอาไว้เข้าแล้วก็เอาไว้เหนียวมาได้ด้วยนะครับอันนี้จะเอาไว้เข้าสำหรับพวก assassin ทั่วไปนะครับ ไม่ได้เอามาล้วง carry อุ้ยไม่ถึง การ combo แบบนี้ไม่ใช่ล้วง carry นะครับถ้าเป็น combo ล้วง carry ก็คือจะเข้าไปเต็มเม็ดเลยใช่ไหมล่ะก็คือ skill 1คือปล่อยทุก skill เลยนะครับ skill 1 skill 2 ultimate อะไรพวกนี้จะปล่อยไปหมดเลยถ้าจะล้วงนะครับ แต่ถ้าเราแบบ ไม่มั่นใจว่าจะล้วง assassin หรือว่าป่าเขาได้เนี่ยนะครับแต่ว่าแพนด้ามันสามารถที่จะล้วงได้นะล้วงพวกนาคอสด้วงอะไรแบบเนี้ยนะครับ เขาไม่เรียกว่าล้วงหรอกเขาเรียกว่าเข้าหรือว่าดักป่ามากกว่านะ ถ้าเราดักอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเราจำเป็นจะต้องแบบใช้ skill หนีออกมาด้วยนะครับหรือว่า คือยังไงเป็นพวกนาคอสเป็นพวกด้วงอ่ะผมมั่นใจว่ามันน่าจะตายเลย แต่ถ้าเป็นพวกถึกๆอย่างริโบอะไรแบบเนี้ยโอเมนเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะจ่าย skill ไม่ต้องหมดก็ได้นะครับ
Food now, battle later.
จ่ายเป็น skill 1แล้วก็ ultimate หรือว่าถ้าไม่ถึงอีกก็เป็น skill 2แล้วก็ ultimate แล้วก็ skill 1ออกก็ได้นะครับแต่ว่าช็อตแบบเนี้ยถ้าจะเล่นแบบนั้นนะมันจำเป็นจะต้องอยู่ใกล้หินนะครับ จำเป็นจะต้องอยู่ใกล้หินเพราะว่าเอาไว้ข้ามนะครับเอาไว้ใช้ skill 1ข้ามนะ หรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็สามารถใช้ skill 2 skill 1ได้2ครั้งก็คือ skill 1 ulti skill 1แล้วก็เอา skill 2มาเพราะว่า skill 2อุ๊ย เพราะว่า skill 2มันระยะค่อนข้างไกลกว่านะครับมันจะออกง่ายแล้วก็จะเล่นง่ายกว่านะ เอาไว้ข้ามกำแพงอะครับ skill 2จะง่ายกว่า skill 1
I can't fight on an empty stomach.
อันนี้ก็จะเป็น trick การ combo นิดนึงนะครับที่ผมใช้ในการไต่ rank ปกตินะแล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะสำหรับบางคนนะสำหรับคนที่เล่นแพนด้านะเพราะว่าปกติแล้วเราจะเล่นแพนด้าในการล้วงครบชุดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเป็น skill จ่าย skill ทุก skill ไปให้หมดเลยนะครับจะเป็นการ combo แบบนั้นมากกว่า
I turn off the stove?
combo ที่ผมได้พูดไปก็จะเป็น combo สไตล์แบบ play safe นะ play safe นิดนึงนะครับไม่ถึงว่ากับเพจ ไอ้นี่นี่มันจะล้วงเราอย่างเดียวเลยนะไอ้ แบทแมนเนี่ย เดี๋ยว เอามันไว้ก่อนเอามันไว้ก่อนฟาร์มก่อนนะครับตอนนี้ stack Soul Reaver ใกล้ครบแล้วฟาร์มหมด object นี้ก็น่าจะครบแล้วนะครับ โอเครวมกับนกก็ครบแล้ว ก็บอกเลยว่า damage Soul Reaver เราก็จะ แสดงเฉยเลยแสดงฤทธิ์นะครับที่แบบว่าโคตรจะแรงนะครับ พูดก็ไม่เถือกนะเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว เก็บนกไปแล้วครับครบละ ได้โอมิอาร์มาด้วยแล้วก็เคลียร์ wave creep อีกชุดหนึ่งแล้วกันถือว่าผมไม่ได้เดินเกมแบบสาย tag lane สักเท่าไหร่นะเลนกลางอะไรแบบนี้นะครับเลน carry ก็ไม่ได้ขึ้นไป tag เลยนะ ก็จะจนๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเราจะเน้นแพนด้าในการ tag เป็นหลักเลยเนี่ย จะเน้นไปทางด้าน เลนกลางมากกว่านะครับก็คือฟาร์มเสร็จเก็บ object ป่าเสร็จแล้วก็จะมา tag เลนกลางนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะ tag ไม่ทันเพราะว่าตัวเลนมันเป็น mage ที่ค่อนข้างที่เคลียร์ wave กลางได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเลนบนก็คงยากเพราะว่าเอลสูมันเป็นฮีโร่ที่เคลียร์ wave ได้เร็วนะครับ คือมันยิงปิ้วไปนัดหนึ่งแล้วก็ยิง creep ธรรมดา2นัดก็ตายหมดแล้วนะครับ ตัวละนัด ตัวละ2นัดบางตัว ทำไมเขาเล่นลึกกันจังวะนะ เอาแล้วเมนผมใส่ตุ๋ยป้อมแล้วตายซะ โคตรแรง <laughs> ตอนนี้คือแพนด้ามันพร้อมบวกหรือว่า solo queue ได้แล้วนะครับยกเว้น solo queue โอเมนนะ ถ้าทีมโอเมนเขาอยู่ทีมเขานะ ถ้าแบบเราจะเกิดยังไงก็แล้วแต่อย่าไปห้าวกับโอเมนมากกว่านะครับเพราะว่า มันไม่ดีนะครับ เอ้ย เขาห้าวจังล่ะนั่นแหละ เจอลูกพี่คิวเดอร์ผมเข้าไปดี เลี้ยง creep ไว้ให้มังกรตีป้อมแตกนะครับเอ้ยเลี้ยงมังกรให้มังกรตีป้อมแตก โอเคเราได้เลนล่างไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะสบายๆหน่อยนะครับถ้าเราจะโซนเดนโซน dark อะไรแบบนี้มันก็จะเล่นง่ายนะครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าอยากจะเล่นง่ายเลยเนี่ยนะครับเอาเลนกลางให้หมดไปเลย <laughs> อันนั้นจะเล่นง่ายของจริงนะครับเราจะสามารถที่จะเข้าไป invade หรือว่าจะเข้าไป tag ป่า ไปป่วนป่าเขาง่ายไปดักป่าเขาง่ายนะครับและทีมเขาจะออกมาลึกไม่ค่อยได้นะครับ แล้วถ้าเราแบบได้เก็บป่าเขาหมดเลยเนี่ยทีมเราก็จะเกิดกว่าอย่างเช่นการฆ่าเรียวมาตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ยากเลยนะครับ เปรี้ยแล้วก็เก็บอีกตัวหนึ่ง ปราบ เห็นไหม ไปนู่นเลยหาแบทแมนไอ้แบทแมนไม่ได้คิวอ่ะ ไอ้นี่เดี๋ยว ตามล่ามันสิต้องแก้แค้นคืนซะหน่อยละ อยู่ไหนมันอยู่ไหน วินวอล์กมาดิหายตัวมาดิ นู่นเอาตัวมันก่อนเอาตัวมันก่อน โคตรแรง โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะครับแล้วก็มีทริคเล็กๆน้อยๆในการพูดอธิบายในคลิปนี้นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเจอกัน